ปิดท้ายกันด้วยเพจของคุณสมชายชอบชาย ดูตรงนี้แล้วจะเข้าใจครับ ไอ้ใครหรือนักวิชาการคนไหนที่ไปปรามาสชี้นิ้วด่าชาวบ้านว่าเลือกตั้งเพราะปัจจัยเรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ย ดูครับ คุณสมชายชอบชายเนี่ยนะครับก็เอา อันนี้คืออะไรอันนี้คือ สัญลักษณ์ว่าจังหวัดไหนเลือกพรรคอะไรบ้าง นี่คือเสียงจากคนชายแดนเหมือนเพลงเลย นะ คนชายแดนเนี่ย นะครับ จังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับไล่มาตั้งแต่ตราดเลยนะขึ้นไปถึงจันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี บ่มีพรรคส้มเลยเด้อ ไม่มีพรรคส้มเลย นี่ไงครับ ทำไมน้ำเงินจึงผมเหมือนที่ผมบอกไงทำไมน้ำเงินจึงได้จังหวัดชายแดนเยอะ เพราะคนชายแดนเขารู้สึกได้ ชีวิตเขาต่างจากคนในเมืองหลวง ชีวิตเขาต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของสงครามจากลูกระเบิดเขาต้องอยู่ศูนย์อพยพ แล้ววันที่เขาได้กลับไปใช้ชีวิตปกติเขาก็คิดเองได้ว่า พรรคไหน ทำให้เขาหรือพรรคไหนที่ไปด้อยค่าทหารเขาก็ไม่เลือก เห็นไหมครับคุณต้องโทษตัวเองบ้างพรรคส้มนะ คุณพวกคุณแกนนำพวกคุณไปด่าทหารไว้เยอะ เอ๊แต่ก็มีทหารในหน่วยทหารเลือกพรรคส้มเยอะเหมือนกัน นะไอ้ที่พวกนี้เป็นทหารที่อาจจะเป็นที่ไม่ได้ออกรบอะไร ทหารที่เขาออกรบนี่เขาก็เข้าใจดีเขาก็รู้สึกเจ็บแค้น นะ เอาละครับเอาทิ้งท้ายขอคลิปสั้นๆหนึ่งคลิป นะ สิบเจ็ด นะ คลิปที่สิบเจ็ด เปิดได้หรือเปล่ามีเพลงหรือเปล่า เอาเอาเท่าที่ไม่มีเพลงอ่ะนะ นะเปิดคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะได้ลงไลฟ์กันไปนะครับ ดอกส้มสีทองตอนอวสานจบบริบูรณ์ นะเออ
ไม่เป็นไรสำเร็จครั้งนี้ครั้งเดียวพอ
ขอโอกาส ให้รัฐบาลประชาชนได้มาร่วมสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงประเทศนี้
เป็นเรื่องเพ้อฝัน
ไปขังเฉพาะคนจน
มันผ่านไปแล้วค่ะ เหลือแต่วันที่ชนะแปดกุมภาพันธ์
ว่าประเทศนี้ มีใบอนุญาตแค่ใบเดียว
สามการเลือกตั้งเราจะตั้งรัฐบาลให้ได้
แต่มันเป็นที่ตัวระบบราชการ
คนที่อยู่ในวัยทำงาน หรืออยู่ในวัยรุ่น
กลุ่มทีมบริหาร
อ่าตอนท้ายเนี่ย ตอนท้ายที่เราเปิดไปแล้วมันเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ผมร้องให้ฟังได้ไหม นะเนื้อเพลงมันอยู่ว่าแต่วันที่แพ้แพ้ก็ยังอยู่อะไรแบบนี้นะเออแต่ผมร้องไม่พอหรอกนะครับ